สิรวยสู่ฉันมาลาเกศสุรัง
มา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 
โอ้ยฉันก็สู้ได้อยู่แล้วล่ะภาษาความรวยน่ะนะ
ล มพัดตึง พัดตึง พัดตึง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 
แม่หยังนอบาน
นี่ ซุ่มบักกอกทั้งหลาย
อีหยังประกอบ
แม่หยังประกอบ
หล่อนหล่อนหล่อนและกะหล่อน สิมาอวดสับขอกสับคุณกระปอกกระเป๋าอีหยังยันหล่อน
อย่าไป
ของกอบหรือเปล่าพี่ของฉัน
ของพวกฉันน่ะแบรนด์เนมแท้100%ไม่อย่างภาษาของพวกหลอน
เลิศ
ของก๊อป Shopee Lazada ซื้อ สิมาสู่พวกฉัน
ซอปปี้ปะนะ
เมนบอ
สัวนะ
กุลธิดา สลา
จ๋าคนรัก
บอกเขาไป
พูดไป
กระเป๋าเฮาซื้อมาแต่ใส่ คนรวยแท้
รุ่นของฉันน่ะเป็น limited edition <laughs> ยี่ห้อหยังหูบอ
อะไรคะ
ยี่ห้ออะไร
ฮะ
ฮะ
อีหยังอ่ะ
ยี่ห้อเนี่ย มีตระกูลเดียวในโลกที่รวยที่สุดที่ฮูซึ่งนั่นคือตระกูลของฉันเอง <laughs> นี่ฉันสั่งทำเทศพิเศษเลยเธอเห็นบ่นี่เขียนซื้อว่าซาราพิตินัน <laughs> พวกเธอน่ะบ่มีโอกาสได้เฮ็ดคือจังฉันดอกเพราะว่าตระกูลฉันน่ะรวยล้นฟ้าล้นจักรวาล
พี่ที่นั้น ฉันเห็นแต่น้ำตลาดนัดได้นี่
พวกเธอน่ะเขาบ่ถึงแฟชั่นเองหญิง
เอา
โอ้ย
กอบทั้งนั้นละตลาดนัด
สุวนันท์
ภาษา มาจังไดเธอ
พวกฉันน่ะยอมแพ้แล้วจ้าเรื่องความรวยของเธอน่ะพวกฉันน่ะให้เธอน่ะรวยกว่าเลยค่ะสุวนันท์
เธอต้องยอมอยู่แล้ว มันต้องอยู่แล้วละเพื่อนสาว มาจังพวกเขามาสำนีติมือนี่ทั้งได้เมิด
เฮาคือมาโรงเรียนก่อนโมวะครู่ไปทางไหนครู่คือบ่ออกมาสอนเฮา
เออก็จังหวะ
คู่บ่ท่านได้ตื่นละบ่ส่ง
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูกินเหล้านอนเว้น เด็กๆเอายางมาเต้น คุณครูนอนเว้นเด็กน้อยเต้นยาง อุ้ย ที่เป็นมันสายมันหยัง อยากตะกับผัว มือได้กระได นักเรียนคือกัน เอ้า
อะไรคะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครู
วันนี้มาครบกันหรือยังเนี้ยทำไมมีแค่นี้
ยังค่ะขาดหนูค่ะครู
โอ้ยขาดเธอแล้วเธอจะมายืนเธอเลอะอะไรตรงนี้
โอ้ย
เอาเหรอคะครู
ว่าวคือการ์ตูนให้
ยังไม่หมดค่ะครู
เหลือใคร
เหลือหญิงเล็กหญิงกลางหญิงใหญ่ ชายเล็กชายกลางแล้วก็ชายใหญ่ค่ะ
อุ๊ย
เอาอีกแล้ว
มาสายมากเลยโง่เนี่ยครูต้องตีนะเนี่ยใครมาสายเนี่ย
พวกนี้เนี่ย ใช่อีกแล้ว ครูยิ่งอารมณ์เสียอยู่
ตีเลยนะคะ
คุณครูคะ คุณครูได้รองเท้ามาแต่ใดคะ
โอ๊ยมันก็ทิ้งอยู่หน้าอันวัดนั่นไงครูก็เลยมาใส่เล่นสงสัยเขาใส่บาตรให้หลวงพ่อ เลยก็เลยทิ้งไว้
ทำไมตีนครูเลยเกือบคะ
โอ๊ยเธอจะไปรู้อะไร ตีนเลยกระเทยชัวร์ดิเธอเห็นไหม
ยอมแล้วค่ะ
หงุดหงิด
ครูก็โหดเหยียดค่ะ
คุณครูคะ
คอแห้ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหญิงเล็กอุ้ยใส่ชุดแดงสวยหรู ป๊าดเห็นบ่สวนนั้น ถ้ากระเบิงตีล่ะเขามาหอดเขาสวัสดีครู บ่แม่นให้ครูมาสวัสดีเธอ
ก็ครู่สวัสดีพวกหนูเองไหมค่ะครู
ครูเดินมาเธอต้องสวัสดีครูก่อน เห็นไหม
เอา คือมาบอกขอบครู
เหลือใคร
ชายใหญ่อยู่ไหนชายใหญ่ฉันอยู่ไหน
รู้ไหมว่ามันสายแล้วเนี่ย
พูดอยู่หน้าเวทีพูด
ชายใหญ่อยู่นี่ครับ
ชายใหญ่มาแล้ว
รู้เวลาเลยพวกมึง
ชายใหญ่จ๋า
เป็นอย่างครับคุณสุวรรณ
สัวนั่นคือฉันนี่มักอีหลีคือไส้ใหญ่
ฮะ
มอบหัวใจให้แล้วเพียงเจ้าดอกกูเดียว
อุ้ยคือให้ปากเป็นตะขี้เดียดเลยครับ
โอ้ยเจ้าของก็ได้
อีเบียร์นะ
ใส่ได้มาเว้าเกี่ยวบ่เหลียวลำดอกพอตา
ฮะ
ใส่ไงขา
ครับ
ใส่ไงขา
ครับ
ใส่ไงขา
ครับ
ฉันมักคุณ
ฮะ
มักคุณเนาะ
เอ้ย คุณสุวรรณครับ
จะเป็นเขี้ยวคือคู่เนาะ
คือหอมคือกีกล้วยแท้เจ้าของ
โอ้ย
มานั่งน้ำเขาพี่มา
บ่ได้ดอกครับคุณสุวรรณ
เอา
คุณสุวรรณเป็นผู้ยาผู้ยิ่งนะมันจะน่าเกลียดนะครับให้ผมนั่งน้ำน้องๆดีกว่าคุณสุวรรณไปนั่งน้ำมูดีกว่านะครับ
มาหานางในหามึง
ล่มเสีย
มาหอดโรงเรียนครูกับมาพ่อขี่กระป๋อมหยอกกันดีสู
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังกับบ่เกรงใจคู่จักเบ็ด
ครูครับ ชายเล็กมากเลยครับครู
ชายกลางสวัสดีครับคุณคร
ชายเล็กชายกูลางสวัสดีค่ะอุ้ยนางก่อนชายเล็ก
สวัสดีครับ
คุณครูครับ
อะไรมาโนด
มาโนดสวัสดีครับ
เธอมาโรงเรียนกี่โมง
เอากลับมาพร้อมกับชายเล็กไหมครับคุณครู
ไม่พร้อมครับไม่พร้อม
มื้อเช้าเธอตื่นกี่โมง
ผมตื่นตี 5ครับคุณครู
ตื่นตี 5
แม่นแล้วครับ
ชายเล็ก มื้อเช้าชายเล็กตื่นกี่โมงคะ
ดู 9 โมงครับ
เห็นไหม เขาตื่น9 โมงเขายังมาทันเสาธงเลยเธอตื่นตี 5เธอทำอะไร
รู้จักเวลาไหม
พอดีว่าผมท้องเสียครับคุณครู
ท้องเสียไปไหนทำไมไม่ตามหาท้องเธอน่ะ
เอากระท้องเสียเข้าห้องน้ำไหมครับ
เอา
เข้าหน้าเข้าหลังให้เก็บท้องไว้ดีๆอย่าให้มันเสียอีก
เอา
หัวคักๆนั่นระวังท้องเสียเด้อ
คุณครูอย่างมาบอกคือบ่ได้เรียนแท้
สรุปคู่ปึกกมู
มาลูกมามามา
ครูเฮงอารมณ์บ่ดีอยู่
ครูครับ ครูครับ อย่าเป่าครับครูอย่าเป่าครับ
เอา
มาหลามา
มันมาแตาใส่นอบัดนี้
บักใบ
เอาพอบักใบตัวหัน
สวัสดีค่ะ คุณควย
สวัสดีครับคุณ
กล้วยจังใดคู่
บักใบ คนพิกลพิการคือจังมึงเนี่ย
เอาหูจักกันตี
ยังกล้ามาเรียนอยู่อ่ะฮะ
เหม็นมาก
บักทาดสาวาจาใบ คนจัดไล่สั้นต่ำ มึงมาทำยกนา เสมอดามดอกดัง
ใจเย็นเด้อ
สั่งสอนมัน
ลูกมึงเบาพอใดมึงยังเสียยังมาเรียนอยู่บ่ฮะ
ลูกกูก็เขียนคิ้วดีกว่า
กูสิบอกให้มึงหู อย่ามาอยู่เกะกะ ไปไกลๆกูซะบักทุกข์จนดอกคนไทย
โอน
ให้มึงไปอย่ามาไกล สุ่มคนรวยเขาเหม็นเบื่อ ให้มึงไปใบเบื่อ อยู่ผู้เดียวมึงพุ่นมึงอย่าวน
สบาย
เฝ้าหนีไปให้พ้น
ใจเย็นใจเย็น
แม่ป้า
เอามันก็เห็ดกูแห้งแต่กูสิ
มาอยู่ไกลตีนไร เฝ้าหนีไปให้พ้น กูทนเบิงบ่มีไว้ ซุ่มคนจนอยู่ทางไหน ไปคบหาดอกทางพุ่น
พักอยู่บ้านพ่อมึงหันละ
ขั้นกูสูนขึ้นมานี่ เจ็บโตฟีอย่ามาว่า เฝ้าไปสาบักใบ อย่ามาไกล กูคนรวย เออ โอ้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 เย่
กูบ่ได้สอนล่ำเด้อ
คนแมนเนี่ยคือลำมวนแต่ว่า ใบเอ้ย โรงเรียนแห่งนี้มันบ่เหมาะสมกับมึงดอกเว้ย อย่างมึง ดีที่สุดก็คือโรงเรียนวัดเว้ยไปไป มาทางไหนกลับไปทางนั้นไป
ตัวนี้เลยไปซ้ายเลยไปซ้ายกลาง ไอ้ใบ
ฮีเล็ก
หญิงเล็ก
หญิงเล็กฆ่าได้กระได
ฮีเล็ก
จ้าไอ้ใบ ว่าเป็นหยังเด้อไอ้ ขันมานี่เดี๋ยวเขาบ่ให้เรียนนำก็ว่าเป็นหยัง ถ้าเกิดว่ามือใดยิงเล็กว่างๆ ยิงเล็กจะไปสอนไอ้ใบอยู่บ้านเด้อ
อย่าวุ่นวายของมัน
เฮียขอเนียนเฮีย
โอ้ยบักฆ่านี่กระไดกูว่ามึงก็ต้องเบานะฟังซื่อๆแหละกันเดียว หญิงเล็กสิไปสอนเรียนให้มึง
โอนเนียน
มึงก็เลยดีใจ
อย่างของมัน
บ่เป็นหยังไอ้
เอาเลยละ
เอาเอียนะเขาเนี่ย คนโกน
คนโกน
ไปมาเป็นคนจน
อ๋อคนจน
นี่ซุ่มนี่
ซุ่มป่วย
ผู้บ่าวข่วยฮะ
เดี๋ยว
ซ้ายเล็กซ้ายเล็ก
หุบปากนะ
มาลูกมา
ข่วยแล้วอหย่างของมันวะ
แสดงว่าตอนนี้ยิงเล็กรับปากแล้วมันบอสจ้ะ
จ้าพ่อลุง
มาลูกมาลูก
พอ
ไปสั่งเท่า
นี่ ซุ่มควย
ไหว คนรวยคนรวยค่ะกันคุณชายคนรวยลองมาโอโอเย่ไหมกันน่ะ
มา
เอา มันก็เอากูไปไว้
พอกันเลยไป
โอโอเย่
เล็ก
โอ้ยจะไม่ได้สอนดอกลา
คันบ่จำเป็นอย่าไปยุ่งวุ่นวายกับมันอีกเด้อยิงเล็ก
แม่นบ่
พี่ชายเล็กบ่มัก เอาสิสอนก็สอนอีคุย
เอา
คุณครู
เออครู
สอนเรื่องหยังค่ะคู่มือนี่
โอ้ยเบิดอารมณ์แล้ว
เอา
จัดอีหยังกันดอกวุ่นวายคักอยู่เฮียนกับบ่ซ้ำเศร้าจักเทีย อันมานั่งเบิ่งหมอลำนี่ผัวซ้ำเศร้าให้อยู่บ่ บ่เงือดไหล มาฮอดกับเสียงดังให้ผู้ปกครองผู้ใดก็ไปเอาเด้อ เบิดอารมณ์สอนแล้ว
เอา
เอาคุณครูครับ อันเว้าอยู่นี่ผัวมาซ้ำเศร้าให้เตี่ย
ก็สิแม่นตัว
โอ้ย
ตันมานี่3 ปีแล้ว
อดเรียนเลย คุณครูบ่ได้เซิง
คุณครูครับ คุณครูพิจารณาเจ้าของได้แล้วเด้อ ส่องกระจกชะโงกเบื้องหน้าเจ้าของกระทับคุณครู
กระซองซุมือหันละแต่มันแตก
แม่มึงสอง
เอาวันนี้
แตก ครูเสียเฮ็ดยังครับนี่ พักเที่ยงบอก
กะสิพักเที่ยงตัวครูหิวข้าว
อ๋อไป
เอา
ไปสั่นเฮาไปกินข้าวกัน
จังสี่
ละกันไปสั่นไป
เลี่ยนคำสุดท้ายจังไหนคู่ก็บอกว่าอยากค่อยอยากสอน
โอ้
สรุปผัวบ่ซ้ำเศร้าให้คู่เฮาเลยบ่ได้เรียนเลยหาผัวมันเลย